สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงแจ๋วๆยายลินมารายงานโตอีกคือเก่าค่ะ เป็นจั่งใดแหน่คะหวังว่าอ้ายพี่สุผู้สุคนคงสิสบายดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ยายลินก็สิ <laughs> นั่งเว้าจ้อยๆอยู่ในสวนเจ้าของล่ะพี่น้องก็หวังว่าพี่น้องสิได้ยินเสียงยายลินชัดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า <laughs> เว้าก็เหลียวหน้าเหลียวหลังเด้อพี่น้องเพราะว่าย้านอ่าเพื่อนบ้านออกมาแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดงานเขาเจ้าก็คือสิบ่ออกมาดอกค่ะค่ะยายลินก็เลยถือโอกาสอ่าทำงานอยู่หลังบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะออกไปข้างนอกก็หลีกเลี่ยงที่สิ เห็นผู้เห็นคนเข้ามาในคลิปของเราช่วงนี้ก็หลีกเลี่ยงกันแหน่จักหน่อยอันใดหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดแหน่คะ อ่าอ้ายพี่สุผู้สุคน <laughs> ได้ยินจ่มว่าท้อแท้กันค่ะบ่ต้องท้อค่ะหอบสาดมากับยายลินค่ะยายลินสิพาหอบสาดค่ะพี่น้อง <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เกิดขึ้นให้เราได้ท้าทายพี่น้องเรามาสู้มาหอบสาดไปนำกันค่ะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆถึงอ้ายน้องสุผู้สุคนทั้งผู้เก่าก็ดีผู้มาใหม่ก็ดีเนาะค่ะเนาะที่มาให้กำลังแรงใจยายลินแล้วก็ มามุงบ้านมุงหลังคาช่วยอ่ามาเบิ่งหนังขายยาช่วย <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะยายลินก็สิพยายามไปหาอ้ายหาน้องสุผู้สุคนนั่นล่ะค่ะเอ่อน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะเป็นจั่งใด อ่ายายลินรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเสียงสิเงียบแหมพี่น้องเอ๊ยเสียงสิบ่ชัดแหมค่ะค่ะ <laughs> ก็สินั่งไกลโทรศัพท์แหน่จักหน่อยหนึ่งแต่ก็เปิดลำโพงจนว่าครบแล้วล่ะค่ะค่ะส่วนเอ่อยายลินสิขอเว้าหน่อยหนึ่งส่วนเอ่อพี่น้องคนใดที่ยายลินไปบ่ทันฮอดกอดบ่ทันถึงอั่นก็ทักทายกับยายลินทวงน่ารักน่ารักมาเด้อค่ะเด้อเออเพื่อนเก่าจั่งซั้นจั่งซี้ว่าไปเดี๋ยวยายลินสินำไปอ่ายายลินขอโทษหลายๆลางเทื่ออ่ายายลินเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงเนาะค่ะเนาะอภัยซึ่งกันและกันเด้อค่ะเด้อค่ะอ่าทวงมาเออนู่นนี่นั่นเดี๋ยวยายลินจัดการให้นะคะค่ะเดี๋ยวยายลินจัดการให้ค่ะเว้าเว้าความสัตย์จริงสู่กันฟังนี่ล่ะค่ะเว้าความซื่อสู่กันฟังนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องหยังให้ฟังว่าติอ่ายายลินมีแนวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ถึงเอ่อเรื่องราวของบุคคลผู้หนึ่งค่ะเพิ่นอนุญาตให้ยายลินได้อ่านำออกมาเว้าเพื่อที่สิเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้ให้ หลายๆชีวิตที่อยู่ใน เอ่อสถานการณ์ที่แย่เนาะค่ะเนาะเพิ่นอนุญาตให้ยายลินเว้าแล้วเออยายลินก็สินำเสนอเรื่องราวให้ดีที่สุดเท่าที่สิทำได้หากเทื่อว่าคำเว้าใดขาดตกบกพร่องหรือว่ามันบ่ถูกบ่ต้องบ่ถูกอกถูกใจอาจสิมีผิดพลาดบ้างเอ่อยายลินกราบขออภัยเทิงผู้ฟังก็ดีและเจ้าของเรื่องก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะก็สิเป็นเรื่องราวของอ่า เด็กสาวคนหนึ่ง เธอผู้เสียสละเนาะค่ะเนาะ เอลินสิใส่หัวข้อคำว่าเธอผู้เสียสละค่ะ ก็สิเป็นเด็กสาวคนหนึ่งจากอีสานใต้เนาะค่ะเนาะ จากอีสานใต้ก็คงสิบ่บ่งจังหวัดดอกว่าอยู่จากไสค่ะ ก็เอาเป็นว่านางมาจากอีสานใต้ค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่อ่า อยู่ในสถานะครอบครัวที่บ่ค่อยดีปานใดเนาะ ก็ หลายๆชีวิตก็เกิดมาจากความทุกข์ยากปากหมอง อ่า กำพร้าพ่อแน่ กำพร้าแม่แน่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ ก็เกิดขึ้นมาหล่อหลอมขึ้นมาจากความทุกข์ยากลำบาก เฮ็ดให้หลายๆคนมีความเข้มแข็งที่จะสู้ในชีวิตเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอิ่ม เรื่องราวของเธอ ค่อนข้างสิเป็นนักสู้ค่ะ นางเป็นนักสู้ นักสู้และก็เสียสละค่ะ คืออ่าหลังจากที่ชีวิตของนางพลาดหวังจากแฟนคนไทยค่ะ ล้ม ล้ม ล้มทั้งยืนกับแฟนคนไทยไปแล้ว นางก็เลยบอกเจ้าของว่าเส้นทางสายนี้ฉันบ่ เดินอีกต่อไปแล้ว นางก็เลยมุ่งหน้าเข้าสู่ เส้นทาง แห่งฝันที่หลายๆคน มุ่งหน้าไปเพื่อค้นหาความฝัน ค้นหาอนาคต ค้นหาทุกสิ่งอย่างที่นั่น ค่ะ ค่ะ นางก็ ไปทำงานหม่องที่หลายๆคนดิ้นรนที่สิไปนั่นล่ะค่ะ ไปนางทนคำเหยียดหยาม ทนทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเพื่อจะหารายได้มาจุนเจือครอบครัวส่งเสียทางบ้าน ยอมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วอีกอย่างหนึ่งนางบ่ได้มีลูกในไส้ของนางเอง แล้วทีเนี้ย ผู้เป็นพี่สาวได้คลอดลูกน้อยถิ่มไว้ อายุสองเดือน ถิ่มไว้ที่อยู่บ้านค่ะ นางก็เลยต้องทำงานส่งเสียลูกของพี่สาวผู้นี้ ซึ่งพี่สาวที่ทิ้งไว้ก็บ่ได้หันกลับมาดูแลใยดี อ่า ครอบครัวที่อยู่เบื้องหลัง ดังนั้นแล้ว นางก็เลยต้องรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างคนเดียวค่ะ เรื่องนี้นี่ เฮาสิ เฮาสิบ่ไปตำหนิติเตือน อ่า สถานะตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แต่เฮาสิมาบ่งถึงบุคคลผู้นี้เขาคือผู้เสียสละอย่างแท้จริง แม้กระทั่งชีวิตนางก็ยอมให้ได้ เฮาสิมาเบิ่งตัวละครตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าถ้าหากว่าชีวิตของท่านคิดว่า แย่ที่สุดแล้ว ลองมาฟังเรื่องราวของบุคคลผู้นี้ เราอาจจะทำให้ ให้เราคิดได้ว่าเรายังไม่ได้แย่ที่สุดเหมือนชีวิตหลายๆคนที่เราไม่รู้ก็ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ นางก็ทำมาหากินเลี้ยง เลี้ยงแม่ เลี้ยงน้อง แล้วก็เลี้ยงหลานค่ะ ตั้งแต่อายุสองเดือน ค่านมค่าหยังก็อยู่กับนางหมด ซึ่ง ตอนนั้นปัญหาในครัวเรือนก็เริ่มเกิดขึ้น ซึ่งยายรินสิบ่เจาะจงไปตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน อ่า มันมีความละเอียดอ่อน ครอบครัวไผครอบครัวมัน อ่า ถ้ายายรินเว้ายายรินก็สิเลือกเว้าในบางสถานการณ์ให้เพิ่นเอาค่ะ ก็สิบ่เว้าไปในเชิงลึกกว่านี้ ก็เอาเป็นว่าสถานการณ์ทางครอบครัวก็บ่ดีปานใด ทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่โอเคปานใดค่ะพี่น้อง ค่ะ นางก็สู้ทนทุกข์เฮ็ดงานอยู่หลายปี เฮ็ดงานอยู่หลายปีจน ความทุกข์ยากปากหมอง ความกตัญญูที่นางมีต่อต่อครอบครัวค่ะ นางนางเป็นลูกคนกลาง แต่ก็เหมือนเป็นลูกคนโต ที่รับผิดชอบทุกสิ่งอย่าง ภายในบ้านรับผิดชอบหนี้สินรับผิดชอบ ทุกชีวิตที่อยู่เบื้องหลังค่ะค่ะอ่ารับผิดชอบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเอ่อแต่นางก็มีความกตัญญูรู้คุณถึงแม้นว่าสถานการณ์ภายในครัวเรือนสิบ่ดีพอปานใดเหมือนกับว่า จะต้องทำดีแค่ไหน จะต้องให้แค่ไหน ถึงจะเพียงพอ ฉันจะต้องทำอย่างไร ถึงจะเพียงพอกับความต้องการ กับสิ่งที่เกิดขึ้น อ่า ถ้านางบ่ให้บ่หยิบยื่นบ่ช่วยเหลือ ก็เหมือนชีวิตหลายๆชีวิต จะอดตาย อันนี้คือมุมมองของ ของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปหาเงินอย่าง ลำบากแสนสาหัส ถ้าเราไม่มี เราก็ไม่สามารถที่จะแบ่งปันครอบครัวเราได้ ซึ่ง เราทิ้งครอบครัวเราไม่ได้ นี่คือจุดหนึ่งของสาวเอยหลายๆคนที่ทำไมเราต้องดิ้นรน ที่ทำไมเราจะต้องดิ้นให้มากกว่าที่เป็นอยู่เพียงเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้หนึ่งมีแค่ปากเราที่จะกิน เรายังมีแม่ เรายังมีลูก เรายังมีหลาน เรายังมีหลายๆสิ่งที่เราอยากจะดูแล เราอยากจะให้ แต่บางครั้งการที่เราให้ ให้โดยไม่มีขีดจำกัด ให้โดยที่คิดแต่ว่า บุญคุณเราต้องทดแทน ก็จริงอยู่คนเราพื้นฐานของเรา มีการทดแทนบุญคุณต่อผู้ให้กำเนิดต่อ ครอบครัวต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง แต่การให้ต้องมีขีดจำกัด ถ้าการให้ของเราไม่มีขีดจำกัดขึ้นมาเมื่อไหร่ การให้นั้นเป็นความสุขต่อผู้อื่น แต่จะนำความทุกข์ที่สุดมาให้เรา พี่น้องคะ การที่เฮาสิให้ไผสักคนหนึ่งบ่ผิดนะคะ ไม่ผิดที่คุณจะให้ ไม่ผิดที่คุณจะช่วย แต่ให้อยู่ในขีด ขีดความพอดี อะไรก็แล้วแต่ที่มากเกินไป มักนำภัยมาให้เราเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมต้องเป็นเรา เราสร้างมันขึ้นมาเองค่ะยายลินบ่ได้มาเว้าว่าบ่ให้เฮานี่หยิบยื่นนะคะ เราหยิบยื่นได้เท่าที่กำลังเรามี ถ้าเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว และให้คิดอยู่เสมอๆว่าหากไม่มีเราทุกๆชีวิตเขาก็ต้องอยู่รอดได้ เขาไม่มีใครปล่อยให้ตัวเองอดตาย นี่คือคือสัจธรรมของความเป็นจริง จังใดก็บ่มีผู้ใดปล่อยให้เจ้าของอดตายอยู่แล้ว หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากลูกคนนั้นหรือใครคนหนึ่งคนใดในครอบครัว อันนี้คือความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> คือคือความเป็นจริงค่ะ ที่นี่ โดยความกตัญญูที่นางพยายามกอบกู้สถานการณ์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง <coughs> เพราะว่านางคิดอยู่เสมอว่า ฉันยังทำดีไม่พอค่ะคำว่าฉันยังทำได้ดีไม่ดีที่สุด ก็คือมันเป็นบาปในใจของเฮาเองเด้ค่ะ พี่น้องคะสิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจทำไปแล้ว ให้ครอบครัวไปแล้ว คือสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนั้นที่เราทำได้ อะไรที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าคุณทำไม่ดี อะไรที่จะมาเป็นเครื่องการันตีว่าคุณไม่ดีพอ มันมันมันต้องมองให้ให้ถูกมุมค่ะ เฮาเฮ็ดดีที่สุดแล้ว ชีวิตเราทั้งชีวิตชีวิตที่พ่อแม่ให้มา เราก็ดิ้นรนสุดขีดเพื่อเพื่อเพียงเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆกลับคืนไปในเชิง ในเชิงของการตอบบุญแทนคุณเนาะค่ะเนาะทุกๆคนก็มีพื้นฐานตรงจุดนี้ แต่ว่าการที่เราให้มากไปหรือเราทำอะไรที่มันมากเกินกำลังของเรา มันสินำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้เฮาพอเฮาเฮ็ดให้เพิ่นได้บ่ดีเพียงพอในความรู้สึกของเฮาเฮาก็สิรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ ฉันดูแลครอบครัวไม่ดีพอ ซึ่งความรู้สึกนี้ยายลินเคยมีมาก่อน มันนำความทุกข์มาให้เฮาค่ะพี่น้องค่ะ มันเฮ็ดให้เฮามีความทุกข์แล้วก็มีความกดดันอยู่ในหัวใจ ตรงที่ว่าฉันไม่สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขได้ ฉันดีไม่พอค่ะ อย่าโทษตัวเองเลยค่ะสาวเอ๋ยอย่าโทษตัวเองเลย เราทุกคนที่มาอยู่จุดนี้ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว ต่อให้ครอบครัวของคุณไม่เข้าใจตรงจุดนี้ แต่ให้คิดอยู่เสมอๆ ถ้าเราไม่ได้มาอยู่จุดนี้ สิ่งที่ครอบครัวมีอยู่ทุกวันนี้ เขาจะเอามาจากไหน หนี้สินทุกบาทใครเป็นคนใช้ นั่นน่ะ คือสาวเอ๋ยทำดีที่สุด ในจุดที่คุณทำแล้วค่ะ จงภูมิใจตัวเองเถิด ว่าเราเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่เราสามารถใช้สมอง ใช้สติปัญญา หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรามีเนี่ย หาเงินหาทอง มากอบกู้สถานการณ์ให้ทางบ้าน มาสร้างบ้านสร้างช่องให้น้อง ใช้หนี้ให้เอื้อย เลี้ยงลูกให้เอื้อย หรือทุกๆครอบครัวที่มีปัญหาตรงนี้ ทุกคน ดิ้นสุดขีดแล้วค่ะ ดังนั้นจงภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำไปแล้ว แม้สิ่งที่เราทำไปแล้วอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจใครก็แล้วแต่ นั่นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เขาเหล่านั้นคนที่ตำหนิติเตือนติติติงเรา เขาไม่ได้มาหยิบยื่น อ้าวบาทนี้เจ้าไปซื้อข้าวกินเด้อ อ้าวบาทนี้เจ้าไปใช้หนี้เด้อ ข้อยสิใช้ซอย ไม่มีค่ะ ไม่มี ดังนั้นแล้วจงภูมิใจ ที่เราสามารถหยิบยื่นให้ครอบครัว สามารถทำให้ครอบครัวได้ บัดที่นี่พี่น้องคะ เอ่อ ที่เนี่ย เอ่อ ด้วยความกตัญญูรู้คุณของ ของ ของสาวเอ๋ยผู้นี้นะ ก็เลยเฮ็ดให้เราได้พบรักกับหนุ่มอังกฤษคนหนึ่ง พี่น้องคะ บุญเรายังมีอยู่จากการที่ตกระกำลำบาก ถูกกระทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ถูกความบ่ยุติธรรมจากสถานะทาง ครอบครัวแน่หลายๆอย่างค่ะ นางก็เลยมาพบรักกับหนุ่มอังกฤษคนหนึ่ง ซึ่งผู้ชายคนนี้ เป็นคนแรกในชีวิต ที่มากอบกู้ชีวิตเด็กผู้หญิงคนนี้ กอบกู้ชีวิตของสาวเอ๋ยคนนี้ จากที่อยู่ในโคลนตม ดึงขึ้นมา ให้เกียรติ ให้สถานะแต่งงานออกหน้าออกตา อีกทั้ง ดูแล ครอบครัวของสาวเอ๋ยผู้นี้ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งวันนี้ ผู้ชายคนนี้เติมเต็มให้สาวเอ๋ยทุกอย่าง แต่ถึงกระนั้นแล้ว ความทุกข์ที่มีอยู่ในใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจที่มีอยู่ในใจ ความกดดันต่างๆ ภาระต่างๆ ที่ทางครอบครัว ยัง ยังมีมาให้อยู่เสมอๆ ซึ่งนางหลีกเลี่ยงไม่ได้ สามถึงสี่ ปีหลังจากแต่งงานที่ระทมทุกข์ในหัวใจ จากสิ่งที่ได้รับอยู่ แม้นสามีจะเติมเต็มให้ แม้นสามีจะคอยพยุงช่วยเหลือทุกอย่าง แต่ด้วยความที่นางเป็นคนที่รับผิดชอบกับครอบครัวมาตั้งแต่ มาตั้งแต่ อายุสิบกว่าขวบ สิบห้าสิบหก ปีค่ะ นางก็เลยรู้สึกว่านางยังทำได้ไม่ดีเพียงพอจนทำให้นางเกิดโรคเครียด เครียด โรคเครียดที่คุยกับใครไม่ได้ โรคเครียดที่แม้กระทั่งสามีนางก็ไม่กล้าที่จะคุย เพราะด้านหนึ่งคือครอบครัวของเรา ถ้าเราคุยออกไป มันจะโอเคไหมค่ะ นี่คือความ หนักอกหนักใจของสาวเอ๋ยที่แต่งงานกับชาวต่างชาติ แล้วมาอยู่ต่างประเทศแล้วถ้ายังมีปัญหาในครัวเรือนหรืออะไรหลายๆอย่าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสาวเอ๋ยหลายๆคนคือโรคเครียด ถ้าสามีของสาวเอ๋ยเหล่านี้เข้าอกเข้าใจเอ่อเอื้ออำนวยให้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็คือผู้ที่โชคดีไป แต่ถ้าสามีของบุคคลเหล่านั้นไม่ได้มาใส่อกใส่ใจเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ เฮา สิเป็นโรคเครียดเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้องณระยะเวลา สามสี่ ปีที่นางเป็นโรคเครียดเป็นโรคซึมเศร้าโรคที่นางไม่เอาใครเลยนางจมอยู่กับความทุกข์ความคิดตัวเองแล้วก็อีกหลายๆอย่าง จากคำพูดจากครอบครัวบ้างหลายๆอย่างบ้างมาประเดประดังเข้ามาทำให้นางรู้สึกนางไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แม้ว่านางจะมีลูกน้อยกับฝรั่งคนนี้ก็แล้วแต่นางลืมคิดไปณตอนนั้นเพราะนางคิดแต่ว่านางจะทำอย่างไรดี เพื่อที่จะให้ ทางครอบครัวได้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีสถานะที่ดีที่สุดถึงแม้ว่านางจะสร้างบ้าน ให้ สร้างหลายๆอย่างให้ทางบ้านแล้วแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังค้างคาใจนางเหมือน เหมือน ยายลินอยากสินำเสนอตรงที่ว่า คำว่าเจ้ากรรมนายเวร คำว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยบางครั้งมาในรูปแบบคนในครอบครัวบางครั้งมาในรูปแบบเลือดในอกตัวเองพี่น้องคะกลืนบ่เข้าคายบ่ออกไปก็บ่ได้เว้าก็บ่ได้ค่ะนี่คือสิ่งที่นางคิดคือหนูติดค้างใช่ไหม หนูจะต้องทำอย่างไรหนูถึงจะหลุด ค่ะ คนเฮาทุกข์ในใจบ่มีไผเอาออกจากเฮาได้ดอกพี่น้องถ้าเราไม่ปลงค่ะเฮาต้องเฮาต้องปลงพี่น้องค่ะเฮาต้องปลงแล้วเราต้องคิดอยู่เสมอๆ ใช่อยู่ชีวิต เราได้มาเราก็พยายามทำตลอดเกือบยี่สิบปีที่เธอเลี้ยงดูส่งเสียหลานเลี้ยงดูครอบครัวมามันมากเพียงพอมากเพียงพอที่จะบอกว่าเราไม่ใช่คนอกตัญญูค่ะคำว่ากตัญญูรู้คุณ มันมันอาจจะจะใช้ไม่มีวันสิ้นสุดแต่เราต้องดูด้วยว่าเราทำอะไรไว้เราให้อะไรไปบ้างแล้วถ้าคุณไม่เคยให้อะไรเลยมันก็จะเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งค่ะ นางก็ป่วยทางใจอยู่ สามสี่ ปีก็จนว่าอ่ะมาแนะนำกันให้หันหน้าเข้าฟังธรรมะเนาะค่ะเนาะคนเฮาต้องปลงเราไม่สามารถที่จะแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าเพียงคนเดียวได้โลกทั้งใบที่ว่านี่ก็คือครอบครัวนี่แหละพี่น้องนั่นคือโลกของเราเด้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นลูกบ่ว่าสิเป็นน้องบ่ว่าสิเป็นหลานบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะโลกเนี่ยคือโลกของเฮาเฮาบ่สามารถที่สิแบกสิ่งเหล่านี้ไว้เทิงบ่าได้คนเดียวค่ะเอออันใดเฮาแบ่งได้เฮาแบ่งอันใดเฮาให้ได้เฮาให้เฮาต้องรู้จักแยกแยะเพราะอะไรเหรอ เธอสาวเอ๋ยผู้นี้มีลูกน้อยกับฝรั่ง ซึ่งนางนางลืมคิดไปนิดนึงว่าสองคนเนี่ย เขายังอยู่เคียงข้างนางอยู่เสมอๆค่ะพี่น้องคะ จากการที่นางได้ฟังธรรมะเอ่อเข้ามาพร้อมแน่แล้วก็หมู่พวกดีแน่เออให้คำปรึกษาแล้วก็รับฟังค่ะเวลาเรามีทุกข์ถ้าคุณมีเพื่อนที่ดีที่สุดเขาเป็นผู้รับฟังเราเข้าใจทั้งสองฝั่ง ผู้นั้นโชคดีพี่น้องคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวค่ะค่ะสามีของนางก็ถามอยู่เสมอขาดเหลืออีหยังเออสามีของนางดีดีพี่น้องเอ้ยเติมเต็มให้เมียหมดซุอย่างอันนี้ก็บุญบุญหลายสายยาวความกตัญญูรู้คุณที่นางมีต่อพ่อต่อแม่ต่อครอบครัวน่ะได้มาเกื้อหนุนให้นางหม้องนี้ล่ะค่ะถึงนางสิสู้มาล้มหัวหัวหัวสักหัวขว่ำแต่สิล้มสิตายมานางก็มีสามีผู้นี้ล่ะเข้ามาส่วนมาซอยสามีน่ะบ่ให้นางเฮ็ดงานเด้ค่ะเธอมีหน้าที่ดูแลบ้านเลี้ยงลูกเดี๋ยวฉันสิดูแลเธอเองรวมทั้งครอบครัวที่เมืองไทยเขาก็แบ่งปันให้ค่ะพี่น้องคะเขาแบ่งปันให้ซึ่งหาบ่ได้เด้พี่น้องถึงแม้นว่าสิหาได้ก็ยากค่ะที่จะเจอผู้ชายอังกฤษที่รับผิดชอบชีวิตเราทุกๆอย่างรวมถึงครอบครัวทางเมืองไทย มันหายากเด้พี่น้องหนึ่งในร้อยค่ะค่ะนางก็เลยมีความโชคดีหม้องนี้ล่ะว่า เอ่อเอ่อยังมีสามีที่เข้าใจปัจจุบันนี้สาวเอ๋ยไม่ได้กลับเมืองไทยมาห้าปีแล้ว ไม่ได้ติดต่อใครเลยแต่ นางยังทำหน้าที่ส่งเสียให้ทางครอบครัวอยู่เหมือนเดิม ทุกๆครั้ง ที่หลานติดต่อมา บางครั้งนางก็แทบจะไม่มีเพราะนางไม่อยากรบกวนสามีนางไม่ได้ทำงานนางก็ไม่ได้มีรายได้ที่จะมาจุนเจือความเดือดร้อนทางครอบครัวอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ทำให้นางเป็นทุกข์ทุกข์ในที่นี้คือหลานที่เป็นลูกของพี่สาว หลานแต่ก็เหมือนลูกของนางเพราะนางเลี้ยงมาตั้งแต่อายุสองเดือนจนปัจจุบันนี้เขาเติบโตเป็นสาวจนเรียนจบจนมีลูกมีเต้าค่ะ เฮาก็ต้องบอกกันพี่น้องเราไม่สามารถแบกแบกความทุกข์ของคนสิบคนร้อยคนพันคนมาไว้บนบ่าของเราเพราะอะไรเราก็มีชีวิตของเราที่จะต้องดูแลเรายังมีลูกตัวเล็กๆกับฝรั่งเรายังมีสามีที่จะต้องดูแลค่ะอ่านางก็มา ปรึกษาหารือกับยายลินนี่ล่ะค่ะ ยายลินก็ได้แต่รับฟังแล้วก็บอกไปแนะนำไปค่ะว่าเออ ฮู้ว่าความรักที่เฮามีต่อครอบครัว มันยิ่งใหญ่เสมอแต่อย่าลืมบุคคลอีกสองคนที่ใช้ชีวิตร่วมกับเราเขาไม่เคยเรียกร้องอะไรเลยเขารอจนกว่าว่าเธอจะพร้อมที่จะหันหน้า ไปมองเขาบ้างไปให้ความอบอุ่นเขาบ้างค่ะจากนั้นมาน้องคนนี้เพิ่นก็หันหน้า ไปมองตามที่ตามที่ยายรินบอกค่ะ ทุกมื้อนี้ค่ะ เพิ่นดีกันแล้วอีกอย่างหนึ่งสาวเอ๋ยผู้นี้เลาก็มีความสุขขึ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งจากที่บาปในใจที่คิดว่าเจ้าของนั้นบ่ดีพอให้ครอบครัวบ่เพียงพอค่ะ ตอนนี้นางรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็โรคเครียดโรคซึมเศร้าที่นางมีอยู่ สามสี่ ปีนั่นก็ก็เริ่มหายไปเทื่อละหน่อย เพราะว่านางเข้าถึงสัจธรรมของชีวิต นางปลงได้ในบางส่วนค่ะค่ะห้าปีแล้วที่นางบ่ได้กลับเมืองไทยห้าปีแล้วที่ไม่ได้คุยกับแม่ ห้าปีค่ะ พี่น้องคะ โอกาสและเวลาที่เราจะได้ใช้อยู่ร่วมกับผู้มีพระคุณ หรือครอบครัวเราถ้ามีโอกาสทำเถอะค่ะ น้องคนนี้เราบ่มีแม้แต่เวลา เราบ่มีแม้แต่โอกาส เราอยากให้นำเรื่องราวของเราออกมาสื่อสารในเชิงที่ว่า ผู้ใดที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดแม่ ได้ใกล้ชิดพ่อแม่ ให้ดูแลเพิ่นให้ดีที่สุดเท่าที่สิทำได้ เพราะว่าคนที่อยู่ไกลไม่มีแม้แต่เวลา ไม่มีแม้แต่โอกาส นอกจากกำลังทรัพย์เท่านั้น นอกจากกำลังทรัพย์ที่จะส่งเสียเลี้ยงดู กำลังทรัพย์ ก็บ่คือความอบอุ่นทางใจ ค่ะบ่คือความอบอุ่นทางใจซึ่งนางก็เฮ็ดบ่ได้ กลับไปบ้านก็บ่ได้และอีกอย่างสถานการณ์ของของบ้านก็มาเป็นจั่งซี้นางนางก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ แต่สามีของนางหยิบยื่นความความเมตตาให้เสมอ เธอพร้อมเมื่อไหร่ที่จะกลับเมืองไทยเราจะกลับไปกันนะเออเราจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองไทยเมื่อเธอพร้อมค่ะค่ะน้องคนนี้เขาเป็นผู้เสียสละให้ครอบครัวทุกอย่างยอมทุกอย่างจนจนยายรินได้บอกไปว่าชีวิตเราทั้งชีวิต เราตายแทนใครไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครตายแทนเราด้วย ดังนั้นแล้วจงภูมิใจในสิ่งที่เธอได้หยิบยื่นได้ทำมาแล้ว นั่นคือบุญแล้ว ปัจจุบันชีวิตครอบครัวของเธอสุขสมบูรณ์ได้เพราะอะไร ด้วยความกตัญญูรู้คุณที่เธอมีต่อต่อทางครอบครัว ดังนั้นแล้วเลิกซ้ำเติมตัวเอง เลิกคิดในแง่ลบว่าเราให้ได้ไม่ดีเพียงพอ เธอทำดีที่สุดแล้ว ดีกว่าหลายๆคนที่ไม่สามารถทำได้ด้วยซ้ำไปค่ะ นี่คือกำลังใจที่ยายรินให้หมู่ให้พวกให้น้องให้นุ่งสำหรับหลายๆคนที่โอเคมีมี ปัญหาหยังก็มาคุยมาหยังกันเนาะค่ะเนาะ มาเว้ามาจามาฟังมาคุยนำกัน มีอิหยังดีๆก็แนะนำกันไปค่ะ ดังนั้นแล้ว ในมุมมองของยายรินเอง ตัวยายรินก็บ่มีโอกาส บ่มีโอกาสที่สิได้ ดูแลแม่เจ้าของ นอกจากกำลังทรัพย์ ค่ะ นอกจากกำลังทรัพย์เท่านั้นที่สิส่งค่ะ ดังนั้นแล้ว ผู้ใดที่มีโอกาสได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อยู่บ้าน ขออนุโมทนานะคะ ขออนุโมทนานำคนไกลบ้านสาวเอ๋ยหลายๆคนบ่มีโอกาสพี่น้องคะ ค่ะยายรินก็มีเรื่องราวมาเว้าให้ฟังอันส่ำนี้ล่ะค่ะก็ให้กำลังใจทุกๆคนที่ที่สู้อยู่ให้กำลังใจทุกๆคนที่ท้อแท้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ไม่ดีเพียงพอลองย้อนกลับคืนไปข้างหลังที่เราไม่ได้มีอะไรเลยเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงปัจจุบันนี้เราให้ครอบครัวกินได้น่าดีที่สุดแล้วพี่น้องคะเก่งที่สุดแล้วค่ะเราทำดีที่สุดแล้วดังนั้นพี่น้องจงภูมิใจในสถานะที่พี่น้องเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยถึงเราจะส่งเสียน้อยถึงเราจะมีให้น้อยเราก็ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุด ในวันนี้แล้วค่ะพี่น้องคะยายรินมีแนวมาฝากมาต้อนมื้อนี้หลายเติบค่ะเป็นเรื่องราวของ ผู้เสียสละเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิจบไปซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะดูแลเจ้าของเด้อค่ะเด้อมื้อหน้าเรายังมีคลิปดีๆมาเว้าสู่กันฟังอีกคือเก่า อ่า <laughs> มื้อนี้ค่อนข้างสิ <laughs> สิ emotion หน่อยนึงค่ะลาไปแล้วนะคะพี่น้องค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆโชคดีมีชัยพ้อกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บายฮ้อนแดด